สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแววอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้หน่วยสัตว์น่ารักนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูนะคะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มีชื่อว่าปั้นดินน้ำมันสวนสัตว์นะคะ ค่ะเด็กๆคะก่อนที่เราจะไปปั้นดินน้ำมันนะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ ค่ะหนึ่งนะคะแผ่นรองนะคะสองนะคะดินน้ำมันมีสีอะไรบ้างบ้างนะคะ สีชมพู สีน้ำตาล สีเขียวอ่อน สีเขียวแก่ สีเหลือง สีส้ม สีขาวนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆคะเราก็จะมา ปั้นดินน้ำมันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะของคุณนะคะยังเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ยังไม่เป็นก้อนวงกลมนะคะ เราจะทำการนะคะนวดนวดนะคะ ให้ดินน้ำมันของเราเป็นก้อนวงกลมก่อนนะคะ
นวดไปเลยค่ะเด็กๆ ให้เป็นก้อนวงกลมนะคะ ให้ดินน้ำมันของเรานะคะ มีความนุ่มนะคะ ค่ะเด็กๆคะของคุณครูนะคะ นวดแล้วนะคะ เป็นก้อนวงกลมแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะจะปั้นดินน้ำมันเป็นรูปกระต่ายนะคะ เด็กๆ
ต่อไปนะคะเราก็จะแบ่งชิ้นส่วนนะคะออกมานะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะปั้นเป็นวงกลมหัวกระต่ายนะคะ
ส่วนที่สองนะคะ ค่ะลำตัวค่ะ ต่อไป ส่วนประกอบที่สามนะคะ คุณครูก็จะปั้นหูนอกนะคะ ค่ะ จะปั้นเป็นวงกลมก่อนนะคะ นวดให้เป็นวงกลม ค่ะ หูอีกนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะ จะใช้สีชมพูนะคะ เป็นหูในนะคะ เด็กๆ แบ่งดินน้ำมันออกมา มาเป็นวงกลมเลยนะคะ นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ วงกลม ค่ะ ส่วนประกอบที่ห้านะคะ จะปั้นแขนนะคะ เป็นวงกลมนี่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบที่หกนะคะ จะปั้นขาค่ะ เป็นวงกลมนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปส่วนประกอบที่เจ็ดนะคะ ปั้นหางนะคะ ลงมานวดให้เป็นวงกลมเลยค่ะ ค่ะหางนะคะ ค่ะเด็กๆคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะประกอบ ส่วนประกอบที่เราปั้นไว้นะคะ ปั้นให้เป็นรูปกระต่ายนะคะ หนึ่งวงกลมแล้วหัว ต่อไปลำตัวนะคะ ทำให้เป็นทรงกระบอกนะคะ เพราะว่าคุณครูจะปั้นลำตัวแบบทรงนั่งนะคะ แล้วนำหัวมาต่อกับลำตัวกันเลยค่ะ กดลงไปเล็กน้อยนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ กดลงไปนะคะ ลูกข้างบนกับข้างล่างให้ติดกันนะคะ แล้วก็จัดรูปทรงให้สวยงามเลยนะคะ ต่อไปนะคะทำหูค่ะ วาดเป็นรูปแนวยาวนะคะ ค่ะ จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็จัดรูปทรงเลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดลงไปค่ะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทำเป็นแหลมๆค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำหูในนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ กดลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็บีบ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ค่ะ นำหูในนะคะ มาประกบกับหูข้างนอกเลยค่ะ ค่ะ ได้หูแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาประกอบหูข้าง ข้างซ้ายกันเลยนะคะ บีบลงไปค่ะ แล้วก็ดึงดินน้ำมันมาเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำประกอบหูข้างขวาค่ะ ค่ะเด็กๆคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำแขนนะคะ วาดเป็นทรงกระบอกเลยค่ะ ค่ะ นำแขนที่เราปั้นนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ข้างซ้ายก่อนนะคะ ข้างขวาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำขาค่ะ ปั้นเป็นรูปทรงกระบอกแนวยาวเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราจะมาประกอบขาข้าง ซ้ายกันเลยนะคะ กดลงไปค่ะ แล้วก็ ใช้นิ้วชี้นะคะ บีบดันเข้ามาเล็กน้อยค่ะ รูดให้ติดกันนะคะเด็กๆ ค่ะ ประกอบขวาค่ะ ประกอบขาข้างขวานะคะ ค่ะ แล้วก็รูดให้ติดกันนะคะ แล้วก็บีบขากดลงมาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็บีบมือเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำหางของกระต่ายนะคะ ปั้นเป็นทรงกระบอกเลยค่ะ ค่ะ ปั้นเป็นวงกลมเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดลงไปกับด้านหลังเลยนะคะ นี่ นะคะ ค่ะ นี่คือกระต่ายนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะเด็กๆ ยังเหลืออะไรคะ ยังเหลือตา จมูกนะคะ ปากด้วยค่ะ
ค่ะพอได้ตัวกระต่ายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็นำกระต่ายนะคะมาวางไว้กับแผ่นรองพื้นแบบนี้นะคะเด็กๆ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมา ปั้นตากันค่ะ วงกลมนะคะ ติดตาลงไปเลย กดเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ทำจมูกของกระต่ายนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะทำจมูกนะคะ ใช้สีแดงนะคะ ปั้นเป็นวงกลมนะคะ กดเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะ จะทำปากนะคะ ใช้สีชมพูนะคะ ปั้นเป็นวงกลมเลยค่ะ ปั้นแบบแนวยาวๆค่ะ โค้งเล็กน้อยนะคะ กดลงไปนิดนึงค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำหนวดนะคะ ปั้นลงไปนะคะ ค่ะ ปั้นเป็นวงกลมก่อนนะคะ ค่ะปั้นเป็นยาวแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันแบบนี้เลยนะคะ กดลงไปเล็กน้อยค่ะ ค่ะเด็กๆคะอย่าลืมทำหนวดนะคะ หนวดของกระต่ายนะคะ ของครูเสร็จแล้วนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เด็กๆเราก็จะทำต้นไม้นะคะ เราก็จะทำเป็นต้นลำต้นของมันนะคะ ทำเป็นทรงกระบอกค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆนะคะปั้นปั้นเป็น ก้อนวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำเป็นชิ้นส่วนประกอบของต้นไม้เลยค่ะโดย
ค่ะเด็กๆคะต่อไปนะคะเราก็จะปั้นใบนะคะ ดูตัวอย่างที่ครูทำเลยนะคะ ใบไม้ก็จะมีสีเขียวอ่อน สีเขียวแก่ เราอาจจะตกแต่งด้วยสีเหลืองก็ได้นะคะ ตามจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆเลยนะคะ เอาใบไม้เท่าไหร่ดีนะ หกใบไหมคะ หกใบก็ได้นะคะ หรือว่ามากกว่าหกใบก็ได้นะคะ เด็กๆตาม ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆเลยนะคะ แล้วแต่จะเด็กๆจะออกแบบแบบไหนก็ได้นะคะ
ต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ เด็กอยากปั้นตกแต่งต้นไม้ตามจินตนาการของเด็กๆก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะคุณครูนะคะก็จะปั้นกราฟนะคะ มาดูคุณครูปั้นกันเลยค่ะ
จากนั้น
เด็กปั้นเป็นวงกลมก่อนนะคะ ปั้นเป็นวงกลม แล้วก็ทำเป็นลำตัวนะคะ ลำตัวแล้วก็วางเลยนะคะ ตรงนี้ ลำตัวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กก็มาทำคอทำคอกันเลยนะคะ ทำคอแล้วก็
งอเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดัดแป้งตกแต่งนะคะ ตามรูปทรงนะคะก็นำไปติดกับตัวตัวเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นก้อนนะคะ สี่ก้อนให้เท่าๆกันนะคะ เป็นขายีราฟ ยีราฟให้เท่าๆกันนะคะ อ่า เสร็จแล้วหนึ่ง สองนะคะ ให้เท่ากันนะคะ สอง สอง สามนะคะ สี่ สี่นะคะ เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันก็ทำให้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวขาจะไม่เท่ากันนะคะ อืม หนึ่ง ขาหลังนะคะ อันนี้ขาหลัง แล้วก็มาขาหน้า สอง ขยับมานะคะเด็กๆ สอง สามนะคะ ยีราฟ อืม แล้วอะไรคะหางยีราฟสีอะไรนะ หางยีราฟสีอะไรนะ นี่นะคะ แล้วมีหางนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะปั้นเท้ายีราฟนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะยีราฟใส่เท้าค่ะ
ใช้สีน้ำตาลนะคะ ปั้นเป็นก้อนวงกลมแล้วก็ตกแต่งตรงรอยจุดลำตัวของยีราฟเลยนะคะ เด็กๆ ตกแต่งตามจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆเลยนะคะ ค่ะ ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ
ได้ไหม
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะปั้นก้อนเมฆนะคะ เป็นปั้นเป็นก้อนวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็กดๆเล็กน้อยนะคะ เป็นสองก้อน หรือเราจะทำตามความจินตนาการของเด็กๆก็ได้นะคะ อาจจะใช้สีฟ้า สีน้ำเงิน ทำกี่ก้อนเมฆก็ได้นะคะ แต่คุณครูนะคะจะทำสามก้อนเมฆเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูนะคะก็จะทำนะคะ ดวงอาทิตย์นะคะ ค่ะ จะปั้นเป็นก้อนวงกลมสีแดงแล้วก็แปะแล้วก็จะมีขีดนะคะ ใช้สีเหลืองนะคะเด็กๆ ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่เด็กๆจะออกแบบตามความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆก็ได้นะคะ อาจจะไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ หรือว่าเหมือนก็ได้นะคะ ทำให้เป็นสวนสัตว์นะคะเด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆจะออกแบบแบบไหนก็ได้นะคะ ให้ดูมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ทำให้เป็นสวนสัตว์ที่น่ารักนะคะเด็กๆ ค่ะ ของคุณครูนะคะยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะต่อเติมตกแต่งเพราะว่าพื้นที่ของครูยังว่างอยู่เลย คุณครูนะคะก็จะปั้นปั้นทำเป็นทุ่งหญ้านะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังปั้นอยู่นะคะ ค่ะให้ใช้เลยนะคะ เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ คุณครูทำมาได้ตรงฝั่งตัวกระต่ายแล้ว จะคุณครูนะคะจะทำต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆคะสวนสัตว์ของคุณครูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ ให้เด็กๆนะคะทำให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะมีทุ่งหญ้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกระต่ายหนึ่งตัว มียีราฟหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็มีก้อนหินกี่ก้อนคะ เดี๋ยวมานับพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามสามก้อนนะคะค่ะนี่คือต้นอะไรคะ ต้นส้มใช้ผลทั้งหมดกี่ผลคะ เดี๋ยวมานับพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม สามผลนะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะมีก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆมีทั้งหมดกี่ก้อนเมฆคะ หนึ่งสองสามสามก้อนเมฆนะคะค่ะแล้วก็จะมีอะไรคะ ดวงอาทิตย์นะคะค่ะ ดวงอาทิตย์หนึ่งดวงนะคะ คะอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานให้คุณครูจ๋าดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ แล้วไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย